สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Dr. Awe ค่ะ เป็นสถานีแห่งการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตัวเองนะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องขี้ขี้ค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะระหว่างที่ฟังครูอ้อไปอยากให้ทุกท่านนำกระดาษปากกาขึ้นมานะคะ แล้วช่วยเขียนเลยนะคะว่า ท่านมีขี้อะไรบ้างค่ะนะคะ อย่างเช่นขี้เกียจขี้โมโหขี้วีนขี้เวียงเขียนให้มากที่สุดเท่าที่เราเขียนได้เลยค่ะ ถามว่าเรื่องขี้มันเกี่ยวข้องกับการพัฒนาตนอย่างไรคะ วันนี้เราจะบอกว่าถ้าเราไปโฟกัสนะคะ ที่จุดเด่นจุดดีของเราอย่างเดียว บางทีมันไม่พอค่ะ วันนี้เราต้องมาดูว่าเรามีข้อเสียอะไร ที่เราจะต้องปรับปรุงนะคะ ขี้ตัวไหนบ้างที่มันเหนี่ยวรั้งให้เราไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ขี้ตัวไหนบ้างที่ทำให้เราไม่ค่อยมีความสุขเท่าที่ควร ขี้ตัวไหนบ้างที่ทำให้เรามีสัมพันธภาพที่ไม่ค่อยดีกับคนรอบตัวมากนักนะคะ เราจะเห็นตัวเองค่ะ เขียนเลยนะคะ และถ้าสัก 2-3 รายการแรกเนี่ยค่ะ ลอง ค่อยๆลดขี้ตรงนี้ลง ถ่ายเทขี้ออกไปบ้างนะคะ อย่างเช่นสมมุติว่าตัวอย่างนะคะ ถ้าเราเป็นคนขี้เกียจอย่างเงี้ยค่ะ ครูอ้อให้คาถา do it now ค่ะ คือทำมันเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ทานข้าวเสร็จแล้วชอบกองจาน คนขี้เกียจก็จะวางจานไว้นะคะ แต่ถ้าเราเก็บทันที ล้างทันที อันนี้นะคะ do it now ค่ะ หรือตื่นแล้วก็เก็บที่นอนทันทีค่ะนะคะ ไม่ขี้เกียจนะคะ ออกกำลังกายก็บอกเลยค่ะ 2 ทุ่มเดินนะคะ ก็เดินเลยค่ะ do it now ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคาถาง่ายๆนะคะ ลองหาวิธีการที่เราจะขจัดความเขาเรียกว่าขจัดข้อเสียของเรา หรือว่าขจัดนิสัยที่ไม่ดีของเรานะคะ หรือขจัดขี้ต่างๆ ถ่ายเทขี้ต่างๆออกไปนะคะ มีคำถามถามครูอ้อได้เลยนะคะค่ะ แล้วก็ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ขอความกรุณาค่ะ ช่วยกดติดตาม Dr. Awe ให้นิดนึงนะคะ กดตรงกระดิ่งตรงนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ครูอ้อลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะที่ติดตามค่ะ พบกับครูอ้อในคลิปต่อๆไปนะคะ